โดยทางสวนนงนุชนะคะ นอกจากจะจัดโปรโมชั่นพิเศษแล้วค่ะ ยังมีการเปิดรับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่มาชมธรรมชาติตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ซึ่งคนไทยที่รักธรรมชาตินั้นห้ามพลาดเลยค่ะ ไปชมภาพสวยๆกันนะคะ เพราะว่าที่สวนนงนุชพัทยาค่ะ เขาสนับสนุนเรื่องของการท่องเที่ยวตลอดเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ โดยนายกำพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยาเปิดโอกาสให้คนไทยได้สัมผัส ห้า สิ่งที่สุดในโลกที่มีเฉพาะที่นี่ที่เดียวที่ประเทศไทยนะคะ ซึ่งไฮไลท์ต้องห้ามพลาดในสวนที่ติดอันดับหนึ่งในสิบสวนที่สวยที่สุดในโลก นั่นคือไดโนเสาร์เสมือนจริงกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตัว ซึ่งมากที่สุดนะคะในโลกเลย และมีการรวบรวมพันไม้ไว้มากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ชนิด และ ห้า ชนิดที่มากที่สุดในโลกนั่นคือต้นปรงต้นปาล์มต้นเฮลิโคเนีย โฮย่า ต้นชวนชม และเฟื่องฟ้าค่ะ มีสวนลอยฟ้าใหม่ล่าสุดของโลกนะคะ ก็อยู่ที่นี่ค่ะ รวมถึงศิลปะการติดหินแบบใหม่ที่ไม่เหมือนใครในโลกนะคะ ต้นไม้สวยหินก็สวยงามด้วยเช่นเดียวกัน พร้อมการโชว์ลีลาของน้องช้างแสนรู้ค่ะ ซึ่ง มาแล้วเนี่ยนะคะ แน่นอนว่าจะได้รับความทรงจำที่สุดพิเศษกลับไปนะคะ ที่สวนนงนุชพัทยาเปิดบริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สิบแปดนาฬิการายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์นงนุชพัทยา ดอท คอม ค่ะ